เสียทรงหมดเสียทรงเลย
กูไม่มีสมองเลย
ไอ้สมองไม่ต้องใช้ทำไม
กูไม่มีสมองเลยเพื่อ
ใช้ทำไม
โอ้ยดอก
เราสมองสมาร์ท ตรงไหนดีวะ ตัวข้างในแล้วกัน
สเก็ตพอดิสเก็ต
I'm recalling a teammate.
ส่งมันก็ได้
ตัวกูกูไม่เหลืออะไรเลยมั้ง
Thanks.
โอ้สี่ตัวเลยนะสามตัวเลยไม่เหลือได้ ว่า
อ้าวเฮ้ยนั่นไงมีอยู่กูบอกแล้ว
เอา
ตัวน็อกโอ
โอ้แม่งนอนเนียนอยู่ข้างหิน
ชุบเลยชุบเลยตรงไหนอะ มาแล้วมาแล้ว
ข้างหินหินอะซ้ายมือไปอะ
I'm recalling a teammate.
มาช่วยกันหน่อยเร็ว มันหนีหนีแล้วนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
Thanks.
นี่ข้างหน้าข้างหน้านี่
ใช่ไหม
Enemies ahead!
มันกำลังหนีเข้าวงอยู่ ฝั่งนี้ฝั่งนี้เร็ว
Enemies ahead!
ปืนไม่พอว่ะปืนน้อย
ไม่เห็นเลย
นี่นี่
วิ่งออกซ้ายไป แล้ว
Enemies ahead!
อยู่ข้างล่างหลังต้นไม้เนี่ย นี่
Enemies ahead!
มีปืนดีๆบ้างวะไม่มีปืนดีอ่ะ หลังต้นไม้เนี่ย
ใครเก่งชุบใครเก่งชุบไป ก่อน
Enemies ahead!
ปาระเบิดอะไรก็ได้อะไรยัง จะยิงกูแล้วแหละเอาเลยตัวเดียว นั่นแหละ มาขอต่อยหน่อย อ่ะ มึง มึง ทำกูพี่มาแล้ว sorry bro เอ้าไม่ทันว่ะ โชคดีไปนะไม่ทันนะน้อง
โอ้ยจอย
คอนเทนต์ล้วนๆ
แอบนิ่งเลย
โหไม่ อันนี้กูเล่นอย่างกาก ไม่ได้สักตัวเลยกู
กา ไอ้กา
เรายิงบอทเอากูรู้ โอ้สิบห้าตัวขอสักตัว
กา ไม่เป็นไรกูฆ่าให้ปะไม่ต้องห่วงนะครับ
ว่าบอทมากกว่า เชียร์วงแรง
นั่นแหละ
เออเขาเขา
เออกูเข้าวงก่อนเฮียกูกูไม่กลัวคนละเฮียกูว่าวงแน่เลยเฮีย
มีดอกตกอยู่ เล่นเกมใหม่เท่าไหร่เหี้ยโหลดเสร็จนาทีเลย
คณะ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 
ไอ้ดรอปเหรอ
นี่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  พี่ชุ
Watch out!
ที่ชุบเหรอ
เออ
เดี๋ยวกูไปดัก
พี่ชุก็มีไอ้ดอกก็มี
โอเคเอายิงยิงไปแล้วอ่ะเพื่อนยิงไปแล้วอ่ะดักไม่ได้
ที่ชุมีตัวหนึ่งวะ
ตรงไหนเพื่อนเพื่อนยิงไปแล้วยาก
กูยิงออกไปแล้วนี่นี่นี่อยู่ในนี้
ไอ้ดรอปนอกไปแล้วเหรอ
อยู่
Marked a location.
โอเค
Marked a location.
ดูชุบที่ชุบที่ชุบดูที่ชุบไว้ตอนนี้กูเห็นแล้ว
กูดูไว้ให้
Yeah, boy.
ห้องน้ำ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 
โอเคโอเคกูพาให้อะไรตัวนี้
Marked an open door.
ยิงได้ยิงได้มึงยิงได้
ไม่เห็นวะ
Watch out! Help!
ระวังข้างบนก็มี
Watch out!
บอกแล้วระวังระวังเพื่อนเดี๋ยวปันเข้าไปยิงเลยยิงเลยมันโดนมันโดนเต้นแล้ว
กูแตกแน่เลย
Help!
โอ้ยชิบหายระวังระวังคนสองไอออกปลาอะไรก็ได้ออกปลาเลยปลาเลยชุบได้อยู่ปลาขึ้นมาเลยอยู่นั่นอยู่นั่นเดี๋ยวกูไปหามีตัว
Help!
กูไม่มีที่อะไรเลย
มา มีอะไรไม่เป็นไรขึ้นมาสักทีดิไม่ขึ้นมาพี่รอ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 ก่อนรอก่อนรอก่อนมันขึ้นมามันกำลังมาหากูดักยิงดักยิงเลยมาชุบนี่เลยเร็วเร็วสี่วิน่าจะทันอยู่สองตัวนะระวังถ้ามันมาก็ปล่อยเลยนะอยู่ข้างหน้าสองตัวเลยว่าฮะ
Thank you.
เหลือแค่ตัวเดียวเองไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะมาเห็นปะ เข้าวงก่อน ได้ เข้าวงก่อนแล้วพี่ ตรงนี้มี ข้างๆก็มี มาแล้วด้วย มาแล้ว มาแล้วข้างๆก็มีเอา โดนแน่กูบอกแล้ว
อ่าก็
ว่าจะเป็นยิงไม่เป็น เสียเปรียบไง
ไปก่อนมึงไปก่อนมึงไม่ต้องไม่ต้องชุบ ฆ่าเลยฆ่าเลย
ไม่มีเลือดแล้วนะลบก่อนลบก่อน ไม่ได้แล้ว มีคนยิงไปยิงสนาย ดักได้พอดี
ก่อนมาก่อนไม่จ่ายเลย
เอา
ก่อนไม่จ่ายเลย โอ้ย
มีเลือด